ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda CRV คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่หนึ่งปี สองพัน เครื่องดี สองพัน ซีซี ปอดใหญ่ บี ยี่สิบ แซด ความร้อนปกติจบขับไกลได้ เชื้อเพลิงใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ดี เกียร์ออโต้ โฟร์วิล มีโอเวอร์ไดรฟ์ ช่วงล่างดีไม่ผุไม่ดัง สีสวยภายในสวยเบาะผ้าแท้พับได้ แอร์เย็น เครื่องเสียงปกติ กระจกไฟฟ้าปกติ ล้อแม็กเดิมโรงงานยางปี ยี่สิบสอง แอร์แบ็ก เอ บี เอส เป็นรุ่น ห้า รูนะครับ แม็ก ภาษีหมดไปมกราคมปี หกหก ครับ เล่มชุดโอนพร้อม รถอยู่พระประแดงสมุทรปราการ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ